แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วมาดานี่ เอา ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว ผู้ใดบอก ผู้ใดตักน้ำใส่ให้ ฮะ
บ้า
พ่อใด มีน้ำแตงโมไหม
นี่
ไหน เอาน้ำแตงโมแก้วหนึ่ง
ไอ้เยี่ยมันได้เยี่ย
ไหนไหนไหน เอา มันแนวกองเข่าตัวเนี่ย มันลอยเอาแนวกองเข่ามาเรียนอีกแล้ว ปัวปัวปัว มาตีมาดาเนี่ย ลอยมาเล่นน้ำดีแท้วะมาดาเนี่ย ผู้ใดบอกให้มาเล่นน้ำ
บัวบัว ไปเอาแก้วให้เนี่ย
เอาอหย่างเกาะ
เอาแก้ว
เอาแก้วสิเอามาอย่างแก้วนะ
เอามาใส่
เอามาใส่อีหยัง
เอามาเทน้ำ
เอาคือสิเอามาใส่น้ำ
อยากหิวน้ำ
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหม
ให้มันแต่ไม่ได้
ทำไมมันใส่ไม่ได้
มันเตรียมไม่ได้แก้วน้ำเด้ออีจบแม่
ลอยมาเล่นน้ำดีละให้มาดาเนี่ย
อี
แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว น้องมาดา เอา มันแปรงฟันไป เอา ล้างหน้า โอ้ย
ต้องแบ
สวยมากเลย ล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง ฮะ
ยังไม่แปรง
ทำไมไม่แปรง
จะแปรงนี่เดียว
ขี้เดียด ขี้เดียดอะไร ทำไมถึงขี้เดียด ฮะ ให้พ่อถามหน่อย ทำไมหนูทำไมถึงขี้เดียดฮะมาดา
พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
ฮะ
พ่อแม่ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว
พ่อแม่ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว พ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่อยู่ดินได้ระหว่างอะ
เอา <laughs> มีน้ำแตงโมไหม มีไหม เอา มันสาดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ เอา อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันสิเปียก พ่อสิเปียก ลูกโป่งอยู่ไส เอามันโป่งไปแล้ว เอาไป ล้างก่อน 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 ขี้ฝุ่น โอ้ย ขี้ฝุ่นซื่อๆ ตากออกตัว กระตากออกตัว แอะ แอะ <laughs> มันถือขี้ฝุ่น พรุ่งนี้ได้แข่งกีฬาไหมที่โรงเรียนน่ะ มาดา
ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้ คุณครูจะให้คุณพ่อไปด้วยใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ คุณครูจะให้คุณพ่อไปด้วย
แล้วปูล่ะออกนะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เอา คือฮ้องแฮงแท้ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ช่องอาริยามาดา ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา ฮ้องเฮ็ดหยัง บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย